งานศพที่เต็มไปด้วยน้ำตา กลับซ่อนความลับดำมืดที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อสามีพากิ๊กไปศาลหวังฮุบมรดก แต่สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าทำให้ทั้งห้องพิจารณาคดีต้องช็อกสุดขีด แท้จริงแล้วความจริงที่ซ่อนอยู่คืออะไรกันแน่ บรรยากาศในศาลอึมครึม แสงไฟส่องกระทบโต๊ะไม้ใหญ่ เสียงกระซิบเบาๆจากผู้คนรอบข้าง ทุกคู่สายตาจับจ้องไปที่ชายวัยกลางคน เขาแต่งกายด้วยชุดดำเรียบร้อย ใบหน้าดูเศร้าหมองแต่แฝงรอยมั่นใจ ข้างกายมีหญิงสาวสวมเดรสสีเข้ม เธอคือกิ๊กที่เขาพามาอย่างเปิดเผย เขานั่งลงพร้อมรอยยิ้มเจือจาง สายตาสำรวจห้องราวกับมั่นใจว่าทุกอย่างอยู่ในกำมือ ทนายความเปิดแฟ้มเอกสาร เสียงกระดาษกรอบแกรบสะท้อนชัดในความเงียบ หัวใจชายคนนั้นเต้นแรงขึ้น เขามองไปที่ซองพินัยกรรมบนโต๊ะ จินตนาการถึงทรัพย์สินมหาศาล บ้านหลังใหญ่รถหรูและบัญชีธนาคารมากมาย ทันใดนั้นศาลเรียกชื่อพยานสำคัญ ประตูไม้บานใหญ่ค่อยๆเปิดออก เสียงบานพับดังเอียดก้องสะท้อน ทุกสายตาหันไปมองด้วยความสงสัย ชายคนนั้นหายใจติดขัด ความมั่นใจค่อยๆจางหาย เหงื่อเริ่มซึมบนหน้าผาก มือสั่นเล็กน้อยแม้พยายามควบคุม เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังก้อง ก้าวช้าๆแต่หนักแน่น ร่างหนึ่งเดินตรงเข้ามาในห้องพิจารณาคดี และเมื่อใบหน้านั้นปรากฏต่อสายตาทุกคน หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น สายตาเบิกกว้าง ริมฝีปากสั่นสะท้าน ความจริงที่เขาไม่เคยคาดคิด หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น สายตาเบิกกว้าง ริมฝีปากสั่นสะท้าน ความจริงที่เขาไม่เคยคาดคิดปรากฏตรงหน้า หญิงวัยกลางคนก้าวออกมาจากเงามืด ใบหน้าคล้ายภรรยาที่เพิ่งจัดงานศพไปไม่กี่วัน ทุกคนในศาลตะลึงงัน เสียงซุบซิบดังระงมราวกับคลื่นซัด เขานั่งตัวแข็งทื่อ ดวงตาแทบไม่เชื่อสิ่งที่เห็น หญิงตรงหน้ามีสีหน้ามุ่งมั่นและแววตาแข็งกร้าว ไม่ใช่ภาพของผู้ตายแต่เป็นภาพของคนที่ยังมีชีวิต ฉันยังไม่ตาย เสียงของเธอชัดเจนและเย็นเยียบ ทุกคำพูดเหมือนคมมีดกรีดลึกเข้าไปในหัวใจเขา ห้องพิจารณาคดีเงียบกริบ แม้แต่เสียงหายใจก็หนักอึ้ง เขาพยายามลุกขึ้นแต่เขากลับอ่อนแรง เหงื่อไหลอาบใบหน้า มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นมา กิ๊กสาวที่นั่งข้างๆเริ่มหน้าถอดสี ผู้พิพากษามองเอกสารบนโต๊ะ สายตาคมกริบสอดส่องไปทั่ว ในพินัยกรรมนี้มีเงื่อนไขสำคัญ เสียงทุ้มดังขึ้น ทุกคนก็มองด้วยความตื่นเต้นและสงสัย เงื่อนไขนั้นระบุว่า หากภรรยายังมีชีวิตอยู่มรดกทั้งหมดจะเป็นของเธอโดยสมบูรณ์ และหากมีผู้ใดพยายามปลอมแปลงหรือนำเรื่องเท็จมาสู่ศาล ผู้นั้นจะถูกดำเนินคดีทันที เสียงอื้ออึงดังขึ้นรอบห้อง ชายคนนั้นแทบหายใจไม่ออก ภาพในหัวเขาวุ่นวายสับสน คำว่าโดนจับก้องกังวานในใจ หญิงที่เคยเป็นภรรยายกมือขึ้น ในมือมีซองเอกสารอีกฉบับ เธอส่งตรงไปที่ผู้พิพากษา ทุกสายตาจับจ้องซองนั้นเหมือนระเบิดเวลาที่พร้อมจะแตก เมื่อเปิดออกเอกสารข้างในคือหลักฐานชิ้นสำคัญ ภาพถ่ายการโอนเงินและข้อความสนทนาลับ ทั้งหมดชี้ชัดว่าเขามีกิ๊กมานาน และยังร่วมมือกันวางแผนเรื่องมรดกหลังงานศพ ชายคนนั้นหน้าซีดเผือด ริมฝีปากแห้งผาก เสียงหัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา มือทั้งสองสั่นจนไม่สามารถประสานเข้าหากันได้ ศาลทั้งห้องเต็มไปด้วยแรงกดดัน บรรยากาศเหมือนอากาศหายไปครึ่งหนึ่ง กลิ่นไม้เก่าจากบัลลังก์ผู้พิพากษายิ่งทำให้รู้สึกอึดอัด ทุกเสียงทุกแววตาตรึงเขาไว้จนแทบขยับไม่ได้ และเมื่อผู้พิพากษาอ่านบรรทัดสุดท้ายของเอกสารนั้น ความจริงอันน่าสะพรึงก็ถูกเปิดเผย และเมื่อผู้พิพากษาอ่านบรรทัดสุดท้ายของเอกสารนั้น ความจริงอันน่าสะพรึงก็ถูกเปิดเผย บันทึกเสียงที่แนบมาพร้อมหลักฐานถูกเปิดขึ้น เสียงชายคนนั้นดังชัดเจนในห้องพิจารณาคดี ถ้าเธอตายฉันจะได้ทุกอย่าง ประโยคสั้นๆแต่เต็มไปด้วยพิษร้าย ทุกคนในศาลนิ่งอึ้ง เสียงลมหายใจถูกกลืนหายไปในความเงียบ สายตาของประชาชนที่มานั่งฟังเต็มไปด้วยความโกรธ กิ๊กสาวตัวสั่นก้มหน้าหลบเลี่ยงไม่กล้ามองใคร ผู้พิพากษาวางเอกสารลงบนโต๊ะ เสียงไม้กระแทกดังสนั่น สิ่งที่ถูกเปิดเผยนี้ชัดเจน น้ำเสียงหนักแน่นจนบรรยากาศยิ่งกดดัน ชายคนนั้นหน้าเผือดราวกับไร้เลือดฝาด ริมฝีปากซีดจนแทบไม่เหลือสี หัวใจเต้นถี่เร็วเหมือนกลองสงคราม เขาหันไปมองกิ๊กสาวแต่เธอกลับเบือนหน้าหนี คุณโกหกทุกคนเสียงภรรยาดังก้อง แววตาของเธอเต็มไปด้วยความแค้น แม้แต่ในงานศพที่คุณจัดขึ้นคุณยังยิ้มอยู่ในใจ คำพูดนั้นเฉือนลงลึกยิ่งกว่ามีดคม ชายคนนั้นพยายามลุกขึ้นเถียง แต่เสียงกลับสั่นจนแทบฟังไม่ออก ผมผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้ คำแก้ตัวสะดุดคอเหมือนก้อนหินกดทับ ผู้พิพากษายกมือห้ามเสียงวุ่นวาย บรรยากาศเย็นเยียบเหมือนถูกตรึงด้วยน้ำแข็ง พยานหลักฐานแน่นหนาเกินกว่าจะปฏิเสธ เสียงนั้นดังชัดเจนก้องสะท้อนทุกมุมห้อง ชายคนนั้นหันไปมองรอบตัว ทุกสายตาคือคำตัดสิน ความอับอายความกลัวและความสิ้นหวังตีตื้นขึ้นมาพร้อมกัน ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกไฟเผาจากภายใน เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้นจากด้านหลัง เจ้าหน้าที่ศาลเดินเข้ามาพร้อมกุญแจมือ ทุกก้าวที่เข้าใกล้คือคำพิพากษาที่เลี่ยงไม่ได้ เขาถอยหลังจนชนพนักเก้าอี้เย็นแข็ง กิ๊กสาวปล่อยโฮออกมา เธอพึมพำว่าฉันไม่เกี่ยวฉันไม่รู้ แต่เสียงร้องนั้นกลับยิ่งตอกย้ำความผิด ประชาชนในศาลเริ่มส่ายหน้าและสบถออกมาด้วยความรังเกียจ ผู้พิพากษาลงเสียงสุดท้าย ตามหลักฐานที่ปรากฏจำเลยถูกกล่าวหาว่าพยายามฉ้อฉลและวางแผนทำร้ายผู้อื่นเพื่อหวังผลประโยชน์ทางมรดก คำพูดนี้คือโซ่ตรวนที่พันธนาการจิตใจ เสียงสะท้อนเหมือนระฆังแห่งชะตากรรม กุญแจมือถูกล็อกเข้ากับข้อมือเขาอย่างแรง เสียงเหล็กกระทบกันก้องชัด เย็นเฉียบจนทำให้สติแทบขาดหาย ความฝันเรื่องมรดกหายวับไปในพริบตา เขาถูกกดไหล่ให้นั่งลง ดวงตาที่เคยมั่นใจกลับว่างเปล่า ในห้องนี้ไม่มีใครยืนข้างเขาอีกต่อไป แม้แต่กิ๊กสาวก็หันหน้าหนีราวกับไม่เคยรู้จัก และในวินาทีนั้นเอง ชายคนนั้นเข้าใจว่า สิ่งที่เขาสูญเสียไม่ใช่เพียงสมบัติหรือมรดก แต่คือชื่อเสียงเสรีภาพและความเป็นมนุษย์ที่ไม่อาจกอบกู้กลับคืน และในวินาทีนั้นเอง ชายคนนั้นเข้าใจว่า สิ่งที่เขาสูญเสียไม่ใช่เพียงสมบัติหรือมรดก แต่คือชื่อเสียงเสรีภาพและความเป็นมนุษย์ที่ไม่อาจกอบกู้กลับคืน เสียงโซ่ตรวนเหล็กขยับดังกรุ้งกริ้ง เจ้าหน้าที่ดึงแขนเขาลุกขึ้น ก้าวแรกหนักอึ้งราวกับเท้าถูกถ่วงด้วยก้อนหิน สายตาของผู้คนรอบศาลคือหอกคมที่แทงทะลุใจ กลิ่นอับจากพรมเก่าที่ปูพื้นลอยแต่จมูก ผสมกับกลิ่นน้ำหอมของผู้คนที่นั่งแน่นขนาด บรรยากาศหนาแน่นเหมือนห้องไร้อากาศ ทุกเสียงกระซิบแผ่วเบากลับดังสะท้อนในโสตประสาทเขา เห็นไหมนี่คือผลกรรมใครบางคนพูดขึ้น เสียงนั้นก้องสะท้อนเหมือนฟ้าผ่า หัวใจเขาเต้นทีแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาจากอก สายตาเลยจับไปทั่วเพื่อหาความหวังแต่ไม่มีใครยื่นมือช่วย กิ๊กสาวที่เคยเกาะแขนเขาแน่น ตอนนี้กลับถอยห่าง น้ำตาของเธอไหลอาบแก้ม ริมฝีปากสั่นเครือพึมพำเบาๆว่าอย่ามายุ่งกับฉันอีก เขาหยุดก้าวหันไปมองเธอครั้งสุดท้าย แววตาที่เคยเต็มไปด้วยความหวานกลับกลายเป็นความรังเกียจ ในแวบนั้นเขารู้สึกเหมือนทั้งโลกหันหลังให้ ไม่มีใครเหลือเคียงข้างอีกแล้ว เสียงประตูศาลไม้หนาหนักเปิดออก แสงแดดยามบ่ายส่องทะลุเข้ามา ความร้อนแผดเผาแต่กลับทำให้ร่างกายเย็นชืด เขาก้าวออกไปท่ามกลางฝูงชนที่รุมถ่ายภาพและตะโกนด่า คนเลว เห็นแก่ตัว เสียงดังก้องรอบทิศ ทุกคำเหมือนหินที่ถูกขว้างใส่โดยไม่หยุด ใบหน้าของเขาซ่อนอยู่หลังเหล็กกุญแจมือ สายตาที่เคยมั่นใจตอนเดินเข้ามาในศาล กลับเหลือเพียงความว่างเปล่าและความกลัวที่ไม่อาจอธิบาย เขากัดฟันแน่นจนเลือดซึมในปาก รถเจ้าหน้าที่จอดรออยู่ด้านหน้า ประตูเหล็กหนาหนักเปิดกว้าง บรรยากาศภายในมืดทึบเหมือนคุกจำลอง เสียงโซ่เหล็กกระแทกกับพื้นดังสะท้อนเมื่อเขาก้าวขึ้น ประตูปิดดังปัง แสงสุดท้ายถูกตัดขาด เขาถูกกลืนหายไปในความมืด เหลือเพียงเสียงลมหายใจหอบเหนื่อยที่สั่นเครือ ในใจเขารู้ดีว่า จากนี้ไม่มีอิสระไม่มีความหวัง สิ่งที่เคยหวังว่าจะได้ครอบครองกลับกลายเป็นเถ้าถ่าน และสิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงความทรงจำที่เจ็บปวดและความผิดที่ลบไม่ออก ประตูเหล็กปิดดังปัง เสียงสะท้อนก้องยาวนานในหู แสงสุดท้ายที่ลอดเข้ามาจากภายนอกหายไป ทุกอย่างถูกกลืนด้วยความมืดและความเงียบ รถขนผู้ต้องขังเคลื่อนตัวออกจากศาล เสียงเครื่องยนต์คำรามต่ำๆ ร่างกายของเขาสั่นสะท้านไปตามแรงสะเทือน หัวใจหนักอึ้งเหมือนถูกกดทับด้วยภูเขา เขานั่งก้มหน้า กุญแจมือเย็นเฉียบบาดผิว ทุกครั้งที่ขยับเสียงเหล็กกระทบกันก็ดังก้อง เตือนเขาถึงพันธนาการที่ไม่มีวันปลดออกง่ายๆ ภาพความหลังแวบเข้ามาในหัว วันที่ยิ้มกว้างไม่ได้แต่งงานกับภรรยา วันที่เคยให้สัญญาว่าจะรักจนลมหายใจสุดท้าย แต่กลับหักหลังเพียงเพราะความโลภและราคะ น้ำตาเอ่อคลอโดยไม่รู้ตัว แต่เขากัดฟันแน่นเพื่อไม่ให้มันไหลออกมา เพราะรู้ดีว่าไม่มีใครเห็นใจ ในสายตาคนอื่นเขาไม่ต่างอะไรจากสัตว์น่ารังเกียจ ไม่นานนักรถก็หยุดลง เสียงประตูเหล็กเลื่อนดังครืด ลมเย็นปะทะใบหน้าแต่ไม่ได้ให้ความสบาย กลับทำให้ขนลุกซู่ราวกับกำลังจะก้าวสู่ขุมนรก ลงมา เสียงเจ้าหน้าที่ตะคอก เขาก้าวลงจากรถอย่างเชื่องช้า รอบตัวคือกำแพงสูงสีเทาทะมึนและแข็งกร้าว ลวดหนามบิดเกลียวเหนือกำแพงเหมือนงูร้ายเฝ้าทางออก เขาถูกพาเข้าไปในประตูเหล็กอีกชั้น เสียงประตูปิดล็อกทีละบานสะท้อนในใจ แต่ละเสียงคือการตัดขาดจากโลกภายนอก ไม่มีทางกลับไปสู่อิสระเหมือนเดิมอีกแล้ว เมื่อเดินผ่านโถงทางเดินยาว ไฟนีออนสีขาวกระพริบเป็นระยะ กลิ่นอับของเหล็กและเหงื่อคนผสมกัน บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก นักโทษคนอื่นๆจับตามอง สายตาหลายคู่เต็มไปด้วยความดูถูก บางคนสยยิ้มบางคนหัวเราะเบาๆ ราวกับกำลังรอเหยื่อรายใหม่ เจ้าหน้าที่เปิดประตูห้องขัง เสียงเหล็กขูดกับพื้นดังแหลม เขาถูกผลักเข้าไปด้านใน พื้นที่แคบชื้นมีกลิ่นอับรุนแรงเกาะแน่น เสียงประตูปิดตามหลังดังสนั่น โลกทั้งใบหดเล็กลงเหลือเพียงผนังสี่ด้าน เขาทรุดตัวลงนั่งบนพื้นแข็ง หัวใจสั่นระรัวเหมือนกลองเตือนภัย แสงไฟสลัวส่องลงมาจากมุมเพดาน เงาของเหล็กดัดทอดทับลงบนใบหน้า ความเงียบในห้องเล็กทำให้ทุกความคิดดังชัด เสียงในใจตะโกนก้องว่านี่คือจุดจบของฉัน เขาเอามือกุมหัว ความเสียใจพุ่งทะลักเข้ามาไม่หยุด เสียงภรรยาที่เคยร้องให้กลับมาในความทรงจำ คำสัญญาที่เคยให้กลายเป็นมีดทิ่มแทงหัวใจตัวเอง ข้างนอกห้องขังข้างเคียงมีเสียงหัวเราะเย้ยหยัน เสียงโซ่เหล็กกระทบกันเป็นจังหวะ ทำให้บรรยากาศยิ่งน่าขนลุก เขาขดตัวชิดผนังรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหายใจรดต้นคอ และในความเงียบงันของค่ำคืนนั้น เขาเพิ่งตระหนักว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การติดคุก แต่คือการติดอยู่กับความผิดบาปในใจที่ไม่มีวันหนีรอดได้ และในความเงียบงันของค่ำคืนนั้น เขาเพิ่งตระหนักว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การติดคุก แต่คือการติดอยู่กับความผิดบาปในใจที่ไม่มีวันหนีรอดได้ รุ่งเช้าวันถัดมา เสียงกุญแจเหล็กกระทบกันดังกรุ้งกริ้ง ตามมาด้วยเสียงเจ้าหน้าที่ตะโกนเรียก ตื่น เตรียมตัวออกไปตรวจแถว เขาลืมตาขึ้นด้วยความเหนื่อยล้า ร่างกายปวดเมื่อยจากการนอนบนพื้นแข็ง อากาศในห้องยังชื้นและอับเหมือนเดิม กลิ่นเหงื่อและกลิ่นสนิมของเหล็กขังคลุ้งไปทั่ว เมื่อประตูเปิด เขาก้าวออกไปพร้อมนักโทษคนอื่น แสงแดดเช้าสาดเข้ามาจนแสบตา แต่กลับไม่ได้ให้ความอบอุ่น มีเพียงความว่างเปล่าในหัวใจ สนามรวมตัวเต็มไปด้วยนักโทษนับร้อย เสียงตะโกนคุยกันอื้ออึง บางคนหัวเราะบางคนสบถหยาบคาย ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยกลิ่นอายความกดดัน เขาพยายามก้มหน้าไม่สบตาใคร แต่ก็รู้สึกได้ถึงสายตาหลายคู่ที่จ้องมา เหมือนเสือที่มองเหยื่อ แววตาเหล่านั้นทำให้เขาขนลุกซู่ไปทั้งร่าง เสียงนกบินผ่านเหนือกำแพงสูง แต่สำหรับเขาเสียงนั้นเหมือนการเยาะเย้ย อิสระที่อยู่แค่เอื้อมแต่ไม่มีวันไขว่คว้าได้อีก หัวใจบีบรัดจนหายใจไม่ทั่วท้อง หลังจากตรวจแถว นักโทษแต่ละคนถูกสั่งไปทำงาน บางคนถูกส่งไปโรงงานเล็กในเรือนจำ บางคนกวาดลานหรือขนของหนักๆ เขาถูกจับให้อยู่ในกลุ่มทำความสะอาด ไม้กวาดที่ทำจากก้านมะพร้าวถูกยัดใส่มือ พื้นปูนร้อนระอุสะท้อนแสงแดดจนแทบลวกเท้า เหงื่อไหลซึมตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มงาน เขากวาดพื้นไปอย่างช้าๆ ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความอับอาย เสียงหัวเราะเยาะดังมาจากนักโทษกลุ่มหนึ่ง นึกว่าคนรวยจะอยู่ข้างนอกไปตลอดที่แท้ก็ไม่ต่างอะไรจากพวกเรา คำพูดนั้นกระแทกใจแรง เขาเม้มปากแน่นไม่กล้าโต้ตอบ เพราะรู้ดีว่าที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับความหยิ่งผยอง การพูดผิดเพียงคำเดียวอาจแลกด้วยเลือด เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า แดดแรงขึ้นเรื่อยๆ เสื้อผ้าที่สวมติดกายชุ่มไปด้วยเหงื่อ กลิ่นกายผสมกลิ่นฝุ่นทำให้เวียนหัวจนแทบล้ม เมื่อเสียงระฆังบอกเวลาพักดังขึ้น เขาทรุดตัวนั่งลงมุมกำแพง ดื่มน้ำจากขันเหล็กที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน น้ำเย็นขมปนกลิ่นสนิมแต่ก็ยังดีกว่าไม่ดื่ม ในหัวเขายังวงเวียนกับภาพในศาล ภาพภรรยายืนขึ้นเปิดโปงทุกสิ่ง ภาพกิ๊กสาวที่ทรยศหันหลังให้ และเสียงประณามของผู้คนที่ยังคงก้องอยู่ไม่หาย ความทรงจำเหล่านั้นกัดกินใจเหมือนพิษร้าย ทำให้เขาแทบไม่มีแรงแม้แต่จะหายใจ ทุกวินาทีในเรือนจำคือการลงโทษ ไม่ใช่แค่ร่างกายแต่คือวิญญาณที่ถูกบดขยี้ทีละน้อย และเมื่อค่ำคืนใหม่ค่อยๆคลี่คลุม เสียงประตูเหล็กปิดอีกครั้ง เขาถูกขังอยู่ในห้องเล็กมืดทึบเหมือนเดิม พร้อมกับคำถามที่ไม่มีวันได้คำตอบว่า ทำไมความโลภเพียงชั่ววูบ ถึงพาเขามาถึงขุมนรกแห่งนี้ เวลาผ่านไปหลายเดือน ชีวิตในคุกกลายเป็นความจริงที่เขาต้องยอมรับ จากชายที่เคยแต่งตัวหรูขับรถแพง วันนี้เหลือเพียงนักโทษที่ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี ทุกคืนเขายังคงได้ยินเสียงก้องในหัว เสียงภรรยาที่ตะโกนบอกว่าฉันยังไม่ตาย เสียงผู้พิพากษาที่อ่านคำตัดสินอย่างเด็ดขาด และเสียงประณามจากผู้คนที่ไม่เคยหายไป ในความเงียบของห้องขัง เขาเริ่มเข้าใจความจริงช้าๆ สมบัติทั้งหมดที่เคยหวังครอบครอง กลับกลายเป็นเถ้าธุลีที่ไม่มีค่าแม้แต่น้อย สิ่งเดียวที่ยังตามหลอกหลอน คือความผิดที่เขาก่อขึ้นกับคนที่เคยรักสุดหัวใจ เขาอยากย้อนเวลาแต่ไม่มีวันทำได้ สิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงการชดใช้ด้วยทุกลมหายใจ เช้าวันหนึ่ง แสงแดดลอดผ่านลูกกรงเข้ามา เขานั่งมองมันนิ่งๆ หัวใจไม่ดิ้นรนไม่หวังไม่ฝันอีกต่อไป ในที่สุดเขายอมรับว่า นี่คือผลลัพธ์ของความโลภและการทรยศ นี่คือโทษทัณฑ์ที่เขาต้องเผชิญ และนี่คือจุดจบของชีวิตที่เคยคิดว่าอยู่เหนือทุกสิ่ง